สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N Tow นะฮะทุกคนเราจะมาแชร์มุมมองและก็ประสบการณ์ในการที่เรามาเรียนภาษาที่โรงเรียน ILSC นะครับทุกคนว่ามันเป็นยังไงดีไหมมันแบบสมที่เขาลือกันไหมนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ามันเป็นคลิปอ่าสำหรับมุมมุมมองของผมเองคนเดียวนะครับที่ผมได้เจอผมอาจจะได้เจอสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ไม่ดีในตอนที่ผมเรียนที่ ILSC นะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าโรงเรียน ILSC เนี่ยก็คือมันเป็นโรงเรียนที่ดีดีมากๆเลยแต่ว่าไม่ได้ดีที่แบบดีเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับและก็อย่างต่อไปครับก็คือระบบของเขาครับคือทันสมัยอันนี้ very good ครับผมระบบสารสนเทศมันก็คือดีแล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นถ้าพูดถึงบรรยากาศในห้องเรียนหรือว่าในโรงเรียนอ่ะมันเป็นยังไงใช่ปะมันก็เป็นห้องถือว่าไม่ได้ห้องเล็กและก็ไม่ได้ใหญ่มากก็พอดีนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็สะดวกสบายครับก็ไม่ส่งกลิ่นนะครับผมถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับผมก็มีพวกขนมนมเนยที่แบบว่าไว้เป็นเครื่องอ่ะไว้ให้นักเรียนแบบตอนเบรกเบรกสั้นนะแบบเขาก็ไปซื้อกินได้นะครับผมนั่นแหละตอนนี้นะครับก็คือราคาแพงมากครับผมไม่แน่ใจว่าสามร้อยหรือยังแต่ว่าตอนที่ผมใกล้จะจบก็คือสองร้อยเก้าสิบถ้าจำไม่ผิดนะตอนที่เราจะไปเรียน ILSC เราทำอย่างไรนะครับอันดับแรกก็คืออันดับแรกนะครับพอเรามาถึงที่ออสเตรเลียนะครับเราจะรู้ว่าอีกสองอาทิตย์เราจะไปเรียนแล้วใช่ปะมันก็จะมีเมลที่โรงเรียนส่งมาให้เรานะครับเพื่อที่จะทำการ test ก่อนนะครับผมการ test หน้าที่นี้ก็คือไม่ต้อง worry ครับผมหรือว่าใน test เขาก็จะกำหนด
เวลาให้อยู่ว่าใช้เวลากี่นาทีอะไรเงี้ย ก็เป็น test ทั่วไปนะครับ อ่าน grammar อะไรเงี้ย listening แล้วก็จะให้เราอัดคลิปนะครับ แนะนำตัวหรือว่าพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเรานะครับ เพื่อที่จะส่งให้เขาดูนะครับผมอืมก็จะทำผ่านตรงที่ว่าระบบของเขาเลยนะฮะ
ทำไมถึงต้องทำใช่ปะก็เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเราควรจะอยู่ในระดับเลเวลไหนก่อนที่จะไปเรียนกับเขานะครับผมมีวันที่ปฐมนิเทศก็คือพาทัวร์โรงเรียนไปดูห้องเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือวันแรกก็คือเราไม่ได้เรียนนะครับผมและก็เขาจะเริ่มเรียนอังคารเพราะว่าวันจันทร์เปิดเทอมมาก็จะแบบปฐมนิเทศแล้วก็ทัวร์โรงเรียน
วันอังคารก็จะเริ่มเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะมีแอปนะครับผม วันแรกนะครับผมเราจะได้หนังสือ มันจะมีแอปนะครับ เราก็โหลดแอป ILSC มาเลย แล้วก็จะมีแอปทีมนะครับผม เพื่อที่จะแบบว่าทำการติดต่อกันก็คือเช็คนั่นเช็คนี่ เดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดูนะฮะ
อ่าและก็อีกอย่างครับหลายๆคนอยากจะรู้ว่ามาเรียน ILSC แล้วจะมีคนประเทศไหนเยอะกว่านะครับเอาจริงๆแล้วคือมันก็เยอะทุกประเทศเว้ยถ้าจะบอกว่าไทยเยอะที่สุดก็ไม่ใช่เพราะว่ามันแบบโคลัมเบียก็เยอะตุรกีก็เยอะส่วนใหญ่นะจะมีสามประเทศที่เยอะจากนั้นก็จะเป็นญี่ปุ่นเกาหลี ชิลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นประเทศแบบที่คนน้อยที่สุดนะครับ หลายๆคนอาจจะกลัวว่ามาแล้วจะเจอแต่คนไทยล้วนก็คือ ก็เจอคนไทยแหละทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมมาก็คือแบบ
ก็คนไทย คนไทยไม่ใช่ว่าไม่ดี คือมันดีเว้ย เวลาเราเรียนอ่ะ ก็คือเราไม่รู้อะไรอ่ะ เราต้องถามเพื่อน แล้วก็คนที่ได้กว่าเราอ่ะ เขาจะแบบสอนเราได้ เวลาแบบเราไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ อย่าไปซีเรียสนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยว่าเราจะพัฒนาได้แค่ไหนนะครับ
อ่าต่อไปครับ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ ถือว่าทันสมัยและไม่ได้โบราณนะทุกคน สมที่เป็นแบบว่า ILSC หรือว่าแบบโรงเรียนอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคนหลากหลายรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาก็จะเป็นการที่จะสอนแบบว่าก็มีแบบส่วนใหญ่แล้วนะครับโรงเรียนก็จะมีแบบเป็นแบบพวกทีวีจอใหญ่ๆ หรือว่าโปรเจคเตอร์ฉายเข้าแบบเข้าวอลเปเปอร์เขาเรียกอะไรนะกระดานนะทุกคนเข้าเข้ากระดานเลย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นจอมอนิเตอร์ แล้วก็แบบว่าสามารถเอาเมจิกไปเขียนได้เลยนะครับผมเวลาเฉลยหรือว่าเวลาให้เราไปเขียนตอบตรงเฉลยอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าบางครูนะครับก็จะส่งอีบุ๊กให้เราด้วยนะครับสำหรับผมก็ได้มาเหมือนกันเขาจะให้ทั้งแบบหนังสือแล้วก็อีบุ๊กถ้าใครอยากได้อีบุ๊กก็ลองขอครูดูนะครับผม
ต่อไปก็เป็นการเรียนการสอนและก็การสอบเป็นยังไงเดี๋ยวจะพูดรวมกันเลยนะครับ การเรียนสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมเรียน beginner ทู นะครับ ก็เลยต้องบอกว่ามันก็ง่ายเรียนเนื้อหายังไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าผมนี่คือแบบมาแบบติดลบเลยนะครับ ผมไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษ ถ้าบอกว่าเคยก็เคยแบบว่าตอนประถมนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้เคยเรียนเพราะว่าโดดเรียนนะฮะเออนั่นแหละไม่ต้องแบบว่าแน่ใจหรือว่าไม่เคยเรียนนะครับผมอืมก็คือไม่เคยเรียน is am I are ไม่รู้เรื่องนะครับผมนั่นแหละครับทุกคนก็คือเขาจะเริ่มสอนตั้งแต่อันนั้นเลยนะฮะและก็ไม่ได้สอนตามหนังสือทั้งหมดนะครับที่ ILSC เขาก็จะสอนนอกบทด้วย และก็การสอบนะครับ การสอบก็คือเขาจะมีสอบ speaking และก็สอบ writing นะฮะการเขียนนะครับก็เป็นเขียนแบบโครง grammar และก็เขียนเรื่องราวของเรานั่นแหละครับทุกคนให้มันถูก grammar แต่ว่าถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้อง worry ครับเพราะว่าเขาจะดูแล้วก็ประเมินแบบว่าว่าเราพัฒนาแค่ไหนแค่นั้นเองครับถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะเหมือนกับผมนี่แหละไม่ได้ก็คือไม่เป็นไร <laughs> อ่าโอเคครับที่ ILSC นะครับอีกอย่างหนึ่งคือข้อดีของมันนะครับเราสามารถ change ห้องได้ในกรณีที่แบบว่าเราไม่ connect กับครูคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถ change ห้องได้แต่ว่า
มันจะ change ได้ก็คือ หนึ่ง ครั้งนะครับในการที่เราเรียนสี่ week นะครับถ้าสมมติทุกคนไปเรียนตั้งแต่แรกนะครับผมเราจะเริ่มเรียนวันอังคารก็อาทิตย์แรกเราสามารถ change class ได้เลยนะครับเราไป survey ครูก่อนเลยนะครับพอเราไปเรียนแล้วเราไม่ชอบกับครูคนนี้นะครับเรียนยังไงก็ไม่รู้เรื่องครับถ้าเจอคนที่ถ้าเจอครูที่น่าเบื่อนะครับเราสามารถทำเรื่อง change ภายในสัปดาห์นั้นได้เลยนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าอย่างอีกเหลืออีกสามสัปดาห์เราจะได้ไปเรียนห้องใหม่นะครับแต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าดวงดีเราก็จะเจอครูที่ดีกว่าแต่ว่าถ้าดวงซวยเราจะเจอครูที่แย่กว่านะครับนี่แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่สามารถเลือกครูได้เว้ยเพราะว่าแต่ละ แต่ละแต่ละเดือนน่ะเขาจะแบบว่า change ครูให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราไม่ต้องการที่จะเรียนกับคนนี้เราก็ change ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเราก็ไปเสี่ยงดวงเอาในอนาคตว่าเราจะเจอกับครูคนไหนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของของ ILSC นั่นแหละเราก็ change ผ่านแอปเลยนะครับผม
แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมก็เจอแต่ครูที่ดีเลยนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันก็ได้เจอแต่ครูที่ดีแต่ว่าเคยไปเจอสองครูนะครับ เดือนที่สองนะครับพอเจอก็ change เพราะว่าเรียนกับเขาไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าพูดเร็วแล้วก็พูดพูดแบบพอพูดจบปุ๊บให้เรา speaking กันแล้วคือแบบกูนั่งเออแดกแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะมันก็ใจเป้าแล้วกูไม่มีคำศัพท์ในหัวเยอะขนาดนั้น
ก็คือไม่มีเลยอะครับทุกคนเออเราก็ขอทำการ change แม่งเลยเออแล้วคือพากูเรียน got อะ got มาแต่ไหนถามก่อนคือก่อนที่จะใช้ got อะมันเป็นยังไงมาแต่ไหนอะไรเงี้ยคือมึงไม่ได้ปูให้กูเลยมึงแบบว่าเนี่ยมาหัดใช้ got แล้วกูจะรู้ได้ยังไงว่าใช้ยังไง แล้วครูที่สองก็คือเดือนสุดท้ายที่ผมจะจบนะฮะก็เป็นครูคนจีนนะครับผมแล้วนางก็จะติดสำเนียงแบบจีนๆแล้วก็พูดแบบพูดแบบจีนเลยครับทุกคนขนาดภาษาอังกฤษคือมันไม่มีเว้นวรรคเลยคือมันจุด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 เหมือนจีนเลยนะฮะไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ว่าคือแบบกูต้องการมาเรียนภาษาอังกฤษกูไม่ได้ต้องการแบบ accent ที่แบบเป็นจีน แต่ว่านะครับผมคนที่เป็นจีนจริง ๆ ก็สำเนียงเป๊ะที่ที่อยู่ ILSC อย่างเช่นเชอรี่อย่างเงี้ยสำเนียงเป๊ะมาก แล้วก็อีกคนนะครับก็สำเนียงเป๊ะเหมือนกัน เออ มันต้องอย่างนี้ถ้ามึงแบบถ้าคุณจะมาสอนภาษาอังกฤษเราคุณก็ต้องสำเนียงเป๊ะก่อนไหมเออ
เพื่อที่จะให้เราได้แบบว่าพูดถูกอ่ะทั้งถูกสำเนียงแล้วก็ทั้งใช้ถูกอ่ะเข้าใจไหมไม่ใช่แบบว่าใช้ถูกแต่ว่าสำเนียงไม่ถูกอันนี้มันก็ความหมายเปลี่ยนนะเออนั่นแหละ เหนื่อยใจนะฮะมันก็จะมีแบบนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผมอย่าคิดมากนะครับผมก็ change ถ้า change ได้ก็ change นะครับถ้า change ไปแบบเยี่ยกว่าเดิมนะครับผมก็อืมก็เดี๋ยวเราจะให้ดูแอปของ ILSC นะครับก็คือเขาจะส่งเมลแล้วก็รหัสมาให้ในเมลของเราอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะเข้าเนี่ยหน้าตามันจะเป็น my ILSC นะครับผม
โอเคครับทุกคน เราก็กดเข้ามาที่ My ILSC นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น แอปที่เราไว้ใช้ดูอะไรต่างๆของเรานะครับ นี่เรามาดูตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเวลาของเรานะครับเนี่ยเนี่ยนะผมทุกคนก็นี่ก็คือจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ตารางเรียนแล้วก็บอกวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะห้องไหนก็คือเรียนกับครูไหนเวลาที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับในแต่ละเดือนเราต้องเปลี่ยนครูอยู่แล้ว หรือว่าเรา change ห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้ง่ายนะครับ อันนี้อันที่สองนะครับผมก็จะเป็นพวก attendance ของเรานะครับ แบบว่าเราไปเรียนภาษาเราขาดของครูคนนี้กี่ครั้งแล้วก็ผลรวมของเราเท่าไหร่นะครับ ก็คือที่มันเป็นสีจางๆนี้ก็คือผมจบมาแล้วนะครับทุกคนเพิ่งจะได้ทำคลิปนะฮะก็ถ้าทุกคนยังอ่ายังเรียนอยู่มันก็จะเป็นแบบมันก็จะแสดงผลให้เรานะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เขาก็จะประเมินเราว่าเราขาดเหลืออะไร เราต้องเติมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปเรียนรู้เองอย่างนี้นะครับผมเขาจะแบบคอมเมนต์ let comment ให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออนี่ก็อยู่ begin เอ่ออยู่ beginner two นะครับผมก็ ซี ซี ตลอดนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ได้ C ได้ B อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห นี่นะครับผมก็เรียนประมาณกี่ซีซั่นเนี่ยผมเริ่มไปเรียนตอนซีซั่นที่สี่ก็ถึงซีซั่นที่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาจะนับประมาณนี้อ่าแล้วต่อไป Messenger อะไรเงี้ยตัว Messenger เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับอีกข้อดีข้อหนึ่งของมันนะครับ ILSC ก็คือเวลาเราจบ ปุ๊บนะครับผมเราจะได้ใบ certificate เลยนะกูพูดถูกไหมเนี่ยใบรับรอง <laughs> ใบรับรองของการใบรับรองที่เราเรียนเลยนะครับผมว่าอ่ามันจะโชว์ในแอปอย่างเงี้ยมันจะให้เราไปเอาในแอปนะครับเดี๋ยวมันจะส่งเมลมาบอกตอนที่เราใกล้จะจบนะครับผมก็เป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยแล้วก็นี่เป็นบัตรประจำตัวประชาชนโอ้ยเป็นบัตรประจำตัวนักเรียนเออนั่นแหละนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับส่วนมากเหมือนแบบพอเราไปคุยกับเอเจนซี่อะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าเหมือนแบบ ILSC เอาเงินไปทุ่มตรงนี้เยอะก็เลยแบบว่าต้องเรียกเก็บเยอะนะครับทุกคนแล้วก็อีกแอปหนึ่งนะครับสำหรับ ILSC ที่ใช้นะครับผมก็เป็นแอปทีมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่เปิดเข้ามานะครับผมเราก็ใส่อีเมลอะไรอย่างนี้นั่นแหละครับก็แอปทีมนะครับผมนี่ก็จะมีให้เลือกดูนะครับเราใช้ทีมเป็นประโยชน์นะครับก็จะเป็นกลุ่มแต่ละ เดือนที่เราเรียนนะครับสี่ week ก็คือเราก็เรียนแบบแต่ละคลาสนะครับผมของเราว่าได้ได้เรียนกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีตัวหลักและก็ตัวที่เป็นวิชาเลือกของเรานะครับอย่างเช่นผมเลือก conversation แล้วก็ vocab นะครับแล้วก็ต่อ เดือนถัดไปผมก็ไปเลือกเป็น listening นะครับผมเนี่ย listening speaking นะครับผมแล้วก็เป็น listening speaking อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่แล้วอยากจะฟังแล้วก็แบบ speaking นะครับแต่ว่าก็ไปเอาแบบว่าให้แบบว่าเราได้ยินแบบให้มันชัดขึ้นนะการฟังให้มันดีขึ้นแล้วก็การพูดนะครับให้มันดีขึ้นเพราะว่าเราใช้สื่อสารไงเออเราไม่ได้เน้นยังยังไม่ได้เน้นเขียนเน้นแบบ grammar อะไรนะครับผมมันก็แล้วแต่แต่ว่าคลาสที่ผมเรียนนะครับผมเรียนกับโคดี้อ่ะก็คือ speaking อ่ะส่วนใหญ่ก็จะฟังแล้วก็เป็นการแบบออกเสียงนะ pronoun หรือเปล่าเออการออกเสียงให้ให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคำที่มันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโคดี้อ่ะเขาจะเป็นคน Aussie นะครับผมเขาจะรู้วิธีแบบการสอนเด็กแล้วก็แบบอันเนี้ยแบบการออกเสียง pronoun อย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าให้ออกเสียงออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ดีนะครับผมแล้วเป็นกลุ่มเนี่ยพอเราเข้าไปปุ๊บเราเข้าไปตรงทั่วไปอย่างเงี้ยอันนี้คือครูนะฮะนี่เขาจะมาโพสอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อันต่อไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับตอนที่เราเรียนอ่ะเขาก็จะมีเกมให้เราเล่นหรือว่าหลังจากที่เราเรียนเสร็จเขาก็จะ test เราอะไรเงี้ยสำหรับผมก็เรียนง่ายๆครับก็จะเป็นอะไรที่อย่างเช่นเกมอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเข้าให้ดูว่ามันเป็นเกมอะไรเกมเติมคำเติมอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีอะไรให้เล่นอย่างเช่นตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับที่เราเรียนมานะครับผม
และก็หนังสือที่เราได้นะครับ นี่ เราจะโชว์ให้ดูนี่คือเราเรียนนะครับ เราอยู่ beginner ทู นะครับ หนังสือ ILSC ค่อนข้างที่จะน่าอ่านมากๆนะครับ และก็เป็นสีสันที่แบบว่าอารมณ์เหมือนเด็กอนุบาล <laughs> เหมือนแบบว่าสีสันแบบน่าอ่าน แล้วก็เรียงสาระได้ดี ไม่แบบว่าไม่ได้แบบมีแต่ตัวหนังสือให้ดูมึนงงนะครับ อืมถือว่าหนังสือทำมาดีเลยทีเดียวเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูอารมณ์ประมาณนี้เลย เนี่ย เนี่ย คนเห็นเปล่า นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับผมนะครับ ก็เรียนง่ายๆนะครับของผม he she it เริ่มตั้งแต่ he she it does those date small อะไรของแม่อันเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบพวก grammar นะครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกที่แบบว่าดู grammar แล้วก็อันเนี้ยง่ายนะครับผมเนี่ยมันจะมีเวลาเราเรียนใช่ปะเวลาเราเรียน listening อะไรเงี้ยเนี่ยทุกคนเนื้อหาก็จะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ มันก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครเรียนแล้วยังไม่ได้อัพเวลก็เรียนวนไปอย่างนั้นนะครับผมจนกว่าเราจะได้อัพเวลเราถึงจะได้แบบเปลี่ยนเนื้อหาอะไรอย่างนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นมุมมองของผมแล้วโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตกหล่นอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวตอบนะครับผมบ๊ายบายครับ see you นะฮะ